พยากรณ์ดวง 12 นักษัตร จบในคลิปเดียว ครบทั้ง 12 เดือน วางแผนล่วงหน้าได้ตลอดทั้งปี ขอให้เป็นปีดีของคุณในปี 2566 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่วงของการพยากรณ์ดวงนักษัตรวอกลิงกันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะลิงปีนี้ ที่จริงเราไม่ได้นะไม่มันก็คือเจอวิกฤตดวงเมืองดวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เชื่อว่าปี 2566 ปีวอกเป็นปีที่คุณจะพังงาดแล้วค่ะ เป็นปีที่คุณจะซุกซนและสนุกกับการใช้ชีวิตรวมถึงการหาเงินด้วย เรามาฟังกันดีกว่านะคะ ยินดีต้อนรับค่ะทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ช่องหมอดูนะคะ ช่องของการดูดวงนะคะ ช่องของความเชื่อ ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เราไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดมาคำนวณนะคะ เป็นการอ้างอิงภาพรวมของชาวนักษัตรวอกลิงและมาพยากรณ์ให้ครบทั้ง 12 เดือน เต็มปี 2566 และวางแผนกันยาวๆ 1 ปีทำแค่คลิปเดียวค่ะ เรามาฟังกันเลยเนาะ ก่อนอื่นนะคะ คนที่มีความเชื่อเรื่องปีชงต้องเข้าใจก่อนว่า โดย โบราณแล้วเนี่ย ใน ศาสตร์ของคนไทยเนี่ยนะคะ เราไม่ได้มีคำว่าปีชงนะ เราอาจจะเป็นปีที่ไม่สมพงษ์กัน ปีที่เป็นคู่อริ และถามว่าปี 2566 วอกลิงของเรานั้นมีปัญหาไหม ไม่มีค่ะ ปีไทยถือว่าเด่นค่ะ และปีจีนล่ะ ในความเชื่อของโหราศาสตร์ทางจีนเขาจะมีความเชื่อเรื่องปีชงในปี 2566 ถึง 4 ปีนักษัตรด้วยกัน ได้แก่ปีระกาไก่ค่ะ ปีเถาะนะคะ คือชงตัวเองร่วมชง ปีชวดร่วมชง ปีมะเมียร่วมชง นั่นหมายความว่าในปี 2566 เป็นปีของปีเถาะ และเถาะก็ชงกับระกา เห็นไหมคะว่าถ้าคุณวอกลิง ไทยก็เด่น จีนก็ไม่มีปัญหา เรามาวางแผนชีวิตกันดีกว่าค่ะ เรามาเข้าสู่คนที่เกิดปีนักษัตรวอกลิงนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคมวางแผนยาวๆเต็มปีค่ะ ช่วงมกรานะคะ เปิดเลิกเปิดชัยเปิดเดือนออกมาวอกเนี่ยค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อยกับเรื่องของการทำงาน การทำทุกวัน นั่นหมายความว่าในช่วงมกรา ดวงของชาวนักษัตรวอกเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่คนอื่นหยุดฉันทำงาน คนอื่นไปเที่ยวฉันขายของ คนอื่นลาพักร้อนฉันมาทำงานเดี๋ยวฉันลาวันอื่น เก็บวันลาไว้ช่วงเมษาดีกว่า คืออะไรก็ตามที่นักษัตรวอกทำในช่วงมกราเนี่ยจะแตกต่างจากนักษัตรอื่นตรงที่ว่า ขอหาเงินก่อน ขอลุยงานก่อน ใครหยุดฉันทำงาน ใครหยุดฉันขาย Delivery ใครหยุดจะฉันไปตั้งโต๊ะขายของ ใครหยุดฉันเปิดร้านเสริมสวย คือนักษัตรวอกจะเอาช่วงเวลาของเดือนมกราเนี่ยลุยงาน บู๊งาน แล้วก็เคลียร์สะสางที่มันคาบเกี่ยวของปีที่แล้ว นักษัตรวอกต้องการเคลียร์ให้จบในช่วงมกราอะไรที่อีลุงตุงนางข้ามปีมา นักษัตรวอกจะเคลียร์มันค่ะ ดังนั้นมกราคมจึงเป็นเดือนที่ยุ่ง ทำนู่นทำนี่ไม่หยุดเลยนะคะ พอเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ทีนี้เรื่องสุขภาพดันมาในช่วงของกุมภานะ ดังนั้นมกราคุณทำงานหนัก คุณโหมงานหนัก คุณทำงานทุกวัน แต่คุณต้องใส่ใจสุขภาพ ไม่งั้นจะส่งผลเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ เป็นเดือนที่คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพได้ ทีนี้พอมันมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ย มันจะทำให้คุณอาจจะต้องพักเลย หยุดเลย อะไรแบบนี้ แต่สุขภาพที่น่ากังวลใจในเดือนกุมภาพันธ์น่าจะเป็นเรื่องของระบบการหายใจนะคะ ปอดนะ ระบบการหายใจโรคภูมิแพ้นะคะ นอนหลับไม่สนิทนะคะ ปวดกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่อะไรประมาณนี้ และรวมไปถึงการปวดท้องนะคะ ดังนั้นกินอะไรต้องระมัดระวังค่ะ ทีนี้ในช่วงของเดือนกุมภานักษัตรวอกคนที่เปิดร้านขายยา เห็นไหมคะว่าจะขายดี เปิดร้านขายยาเป็นเภสัชกรร้านขายยานะคะ ก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เพราะว่าอะไรมันมี อาการการเจ็บป่วยของอย่างน้อยก็เป็นนักษัตรเดียวกับเราแล้วที่อาจจะมีอาการป่วยได้นะคะ ก็ทำให้รู้ว่าลู่ทางของการเงินมันต้องเข้ามา ลูกค้าเราก็อาจจะเป็นกลุ่มของชาวนักษัตรวอกก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ในช่วงของเดือนที่ 3 มีนานะคะ ชาวนักษัตรวอกจะมีเรื่องของมุมมองการงานใหม่ๆค่ะ บางดวงชะตาของนักษัตรวอกในช่วงของเดือนมีนานะคะ อาจจะได้สอบแข่งสอบชิงทุนตกงานได้งานใหม่นะคะ รวมถึงการบุกเบิกการไปทำธุรกิจในต่างแดนต่างจังหวัดนะคะ คือไม่ได้อยู่กับที่มีมุมมองมีเป้าหมายอนาคตใหม่ ในเรื่องของการงานโดดไปในเรื่องของงานนะคะ เน้นย้ำนะมกรางาน บู๊งานยุ่งกับงาน กุมภาระวังสุขภาพ พอเข้ามีนาดวงงานเด่นโอกาสทองเข้ามาหาคุณ โอ้โห หลายช่องทางเลย การค้าออนไลน์ก็ไปในทิศทางที่ดี หรือการที่จะนำเข้าส่งออกสินค้า Import Export ก็มีโอกาสเกิดขึ้น ลู่ทางเกิดขึ้น การไปหางานทำในต่างแดนมีโอกาสเกิดขึ้น และไปในทิศทางที่สำเร็จด้วย ไปถูกต้องถูกกฎหมาย และจะได้งานที่ดีอยู่ในอุ้มมืออยู่ในการทำงานด้วยนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ แอร์สจวต อะไรแบบนี้จะโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมนะ และก็คนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ การท่องเที่ยวทั้งภายในประเทศและต่างประเทศนะคะ รวมถึงคนที่อยากจะไปเรียนต่อในต่างประเทศ การสอบต่างๆ จะไปในทิศทางที่ดี ถือว่าเป็นเดือนดีเดือนเฮงเดือนปังเลยนะคะ ในเดือน3มีนา พอเข้าสู่เดือน4ปังต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดวงงานดี ดวงความรักมาอยู่ในเดือนเมษาเดือนที่4ของปี 2566 นักษัตรวอกเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของดวงความรักมากๆ ดังนั้น เดือนนี้อาจจะได้กลับบ้านเกิดในการหาพบปะพี่น้องการรวมญาติ หรือการแต่งงานเกิดขึ้น หรือการสู่ขอการมั่นหมาย หรือว่าการตั้งครรภ์การมีบุตร ก็จะเป็นเกณฑ์เรื่องของความสุขความชื่นมื่นนะคะ ความสัมพันธ์ภายในครอบครัว ความสัมพันธ์กับครอบครัวใหญ่ การซื้อบ้าน การสร้างบ้าน การรีโนเวทบ้านก็จะมาอยู่ในช่วงของเดือนเมษาค่ะ พอเข้าสู่เดือนพฤษภาเดือน5นะคะ ของปี 2566 ชาวนักษัตรวอกนะคะ เดือนพฤษภาจะเป็นเดือนที่ นักษัตรวอกจะค่อนข้างดูแลตัวเองอย่างหนักเลย ในเรื่องของการทำสวยทำหล่อ การทำศัลยกรรม การเสริมสวย การเปลี่ยนทรงผม การเปลี่ยนการแต่งตัว การลุกขึ้นมา ปฏิวัติเรื่องของรูปพรรณสันฐาน ปรับปรุงโฉมตัวเอง ปรับปรุงรูปลักษณ์ให้ดูเด่นดูดีขึ้น ก็จะเกิดในช่วงของเดือนพฤษภารวมถึงงานที่เกี่ยวกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ การใช้แรงบันดาลใจ การเขียนนิวนิยาย การแปลนิยาย การแปลเอกสาร การเขียนบทละคร งานสายวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังก็จะโดดเด่นมากๆในช่วงของเดือนพฤษภา ถ้าคุณวอกแล้วคุณทำตำแหน่งงานเหล่านี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นเดือนที่นาทีทองมากๆ บู๊ลุยงานมีโชคดีในเรื่องของการงานเข้ามาใหม่ๆด้วยนะคะ ทีนี้พอเข้าสู่เดือน6มิถุนายนนะคะ เป็นเดือนที่นักษัตรวอกอาจจะต้องใช้สติอย่างมากๆ เพราะว่าเดือนมิถุนาเป็นเดือนที่เน้นวาจา เน้นการเจรจา งานใดๆที่ใช้การเจรจาต้องใจเย็นๆมากๆ และการเจรจาทุกครั้งต้องมีจิตวิทยา โผงผางใจร้อนดับดิ้นค่ะ ไม่ดี อาจจะทำให้วอกมีปัญหาได้ เพราะว่าในเดือนมิถุนาเนี่ยเป็นเดือนที่มีการเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ มีการสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่ การที่จะทำให้ใครยอมรับเราก็จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนาด้วย และการที่คุณอยากจะลุยงาน อยากจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องใช้วาจาทั้งหมด วาจาพารอดและวาจาพารวย และวาจาก็จะพาคุณดับดิ้นได้เหมือนกัน ถ้าใช้ไม่ถูกที่ถูกเวลา เพราะสิ่งที่คุณจะสื่อสารในช่วงของเดือนมิถุนาเป็นการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้น คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์หน้าที่การงานดีกว่า ดังนั้น ช่วงมิถุนาระมัดระวังคำพูด พูดดีรวยแน่นอนแบบพลิกชีวิตค่ะ เข้าสู่เดือน7นะคะ เดือนกรกฎาเป็นเดือนที่นักษัตรวอกจะมีเกณฑ์เข้าสู่วงโคจรของดวงชะตาของตัวเอง เขาบอกว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถาใช่ไหมมันก็จะมีหลากหลาย แต่ว่า เก่งไม่กลัวกลัวเฮงเคยได้ยินคำนี้ด้วยไหมนะคะ ดังนั้นนักษัตรวอกเดือนที่กรกฎาเดือน7อ่ะจะเป็นเดือนที่คุณขอใช้คำนี้เลยว่า โชคชะตาอยู่บนเส้นพอดี วิบากกรรมอยู่บนเส้นพอดีทำดีได้ดีทำบุญได้บุญทำชั่วได้ชั่ว จะอยู่บนเส้นชะตาพอดี ดังนั้นเดือน7เดือนกรกฎาเชื่อว่าดวงจะพลิกไม่พลิกนะคะ อยู่ตรงเดือนนี้เลย ดังนั้นคุณจะต้องบูตั้งแต่มกราค่ะ และคุณเดินเส้นทางระมัดระวังตามที่อาจารย์บอก พอเข้าเดือน7กรกฎาคมดวงคุณจะอยู่ในตำแหน่งที่การโคจรการเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่อะนะคะ และ เข้าอยู่บนเส้นโชคชะตา และบอกได้เลยว่าถ้าปังก็คือปังเลย สิงหาคือเปลี่ยนชีวิตเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เดือน6เดือน7และเดือน8เจรจาพาทีร่ำรวย เจรจาอ่อนหวานฉอเลาะ เจรจาผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์วอกต้องถ้าอยากพลิกชีวิตอยากร่ำรวย เดือน7เดือน6เดือน7เดือน8ต้องระมัดระวัง1 2 1 6 7 8พูดดีดวงขึ้น ดวงเฮง ดวงปัง แล้วลู่ทางดีไปหมดเลยนะคะ พอเข้าสู่เดือนกันยาดวงยังดีอยู่ค่ะ กันยาจะเป็นดวงเด่นด้านความรักนะคะ เดี๋ยว ขอย้อนกลับมานิดนึง เพราะว่าสำคัญตรงที่ว่าเดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 ดวงพิชวิตเลื่อนงานนะคะ ดังนั้นการเจรจา 3 เดือนนี้วัดใจวัดดวงดวงพลิกพลิกเลย ดวงรวยรวยเลยนะคะ จะมีเกณฑ์การลงทุนลู่ทางการงานไปในทิศทางที่ดี อยู่ที่ตัวคุณนะคะ การเจรจาอยู่ที่ตัวคุณงานใหญ่จะเข้ามาแบบระดับ masterpiece และโชคชะตาจะถูกเปลี่ยนจากในตำแหน่งของเดือนที่ 6 เลย 6 7 8 ดีมากๆ เข้าสู่เดือน 9 ดวงของคุณมันจะไปอยู่บนเส้นระนาบของความรักการโคจรของความรักความสัมพันธ์ คนโสดพบเจอคู่ คนมีคู่รักได้มีเกณฑ์สู่ขอมั่นหมาย คู่แต่งงานก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ฉลองความรักความสัมพันธ์รวมถึงการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วย ก็ถือเป็นเรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงรูทางการทำธุรกิจใหม่ๆกับคู่รักก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นในบางดวงชะตาของนักษัตรวอกค่ะ พอเข้าสู่เดือน 10นะคะ อันนี้ต้องระวังแล้วค่ะ เดือน 10 จะมีคนในเรื่องของใส่ร้ายป้ายสี เพราะว่าตั้งแต่ที่ผ่านมาคุณดวงดีมากๆเลย พอทำให้เดือน 10เนี่ย เดือนตุลาเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์พบเจอคนใส่ร้ายป้ายสี คนพูดจาสาดเสียเทเสียให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือทำให้คุณเสียงานใหญ่เสียงานหรือว่า ปาดหน้าเค้กคือเอาผลงานของคุณไปเป็นของเขาและเอาผลงานที่ยอดแย่มาเป็นของคุณ ดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของ คำพูดที่เขามาพูดกับเราและเราพูดกับเขา มันมีโอกาสสร้างศัตรูค่ะ แต่ศัตรูเนี่ยมันจะจองล้างจองผลาญไหม มันต้องอยู่ที่เดือน 10 ตุลาต้องระมัดระวัง แต่ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องราวที่รุนแรงพอสมควร เพราะว่าเดือน 11 ตกไพ่ตำแหน่งของการว่าความ การเอกสารสัญญา การขึ้นลงขึ้นศาล การผิด การว่าผิดว่าถูกนะคะ ดังนั้นเดือน 10 เดือน 11 ต้องระมัดระวังเอกสารสัญญานะคะ การเจรจาการทะเลาะ การบาดหมาง การวิวาทะ หรือว่าการฟ้องร้องดำเนินคดีเกิดขึ้นในช่วงของเดือน 10 เดือน 11 ต้องระมัดระวัง แต่ถามว่าเกณฑ์ของชาวนักษัตรวอกจะฉลุยไหม จบที่เดือนธันวามันคือสิ่งที่เรียกว่าสำเร็จ ดังนั้นคุณเป็นต่อคุณเหนือแน่นอน คุณจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ประสบชัยชนะต่อเหนืออริศัตรูอยู่แล้วนะคะ ปีนี้เพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้คุณวุ่นวายหัวใจถึง 2 เดือน 10 กับ 11 เนี่ย มันจะวุ่นวายเรื่องคนคิดไม่ซื่อ เรื่องการมีปัญหากับคน หรือว่ามีคนยืมรถเราขับรถไปเจอใบสั่งกลายเป็นชื่อของเรา คือมันจะมีเรื่องของการผิด ระวังเอกสาร ระวังการค้ำประกันให้คนอื่น ระวังการในเรื่องของการช่วยเหลือคนโดยที่ไม่มีเอกสารสัญญา มันจะกลายเป็นว่าเรามีปัญหา แต่เชื่อเถอะ วอกอ่ะผ่านไปได้ด้วยดี เปิดตัว เปิดเหนื่อย จบสวย นั่นหมายความว่าช้างสามเสียนค่ะ happy ending ค่อนข้างดี และเป็นเดือนแห่งโชคลาภ โชคฟุกฟุก โชคดีๆ โชคความรัก โชคสารพัดโชคเลย เดือน 12 ทิ้งทวนแบบ โอ้โห สมกับที่คุณบุกเบิกมาตั้งหลายเดือนนะคะ ทีนี้ ถ้าขึ้นลงขึ้นศาลคุณมีเกณฑ์ชนะสูงนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ไพ่ใบนี้คือความยุติธรรมสูง เชื่อว่าคุณไม่ได้เป็นผู้ผิด ยังไงคุณก็รอดอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราถามว่าบทสรุปดวงอ่ะ มันจะมี Three of Swords นั่นก็คือไพ่สามดาบปักหัวใจ นั่นหมายความว่าคนใกล้ตัว คนที่เราไว้ใจอาจจะนำพาความไม่สบายใจมาให้กับเรา เราจึงรู้สึกมีปัญหาได้นะคะ ทีนี้มันจะมีเรื่องของความรักที่มันคาราคาซังจบแหล่ไม่จบแหล่จะหย่าดีไม่หย่าดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสิ้นสุด มันไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก แต่มันมีเกณฑ์สิ้นสุด ถ้าจะสิ้นสุดกันก็คือเดือน 10 เดือน 11 ก็คือจบนะคะ คนที่คาราคาซังแยกกันอยู่นานแล้วจะหย่าดีไหม ก็น่าจะมีเกณฑ์หย่าเกิดขึ้น 10 กับ 11 เดือนตุลากับเดือนพฤศจิกา ทีนี้เราไปดูกันในภาพรวมนะคะ ของคนที่เกิดปีวอกปีวอกเนี่ยนะคะ ว่า ดวงของคุณโชคลาภคุณเสี่ยงดวงช่วงไหน โชคลาภของคุณเดือนที่เป็นมงคลด้านโชคลาภเนี่ย มันจะอยู่ที่เดือน 4 ก็คือเดือนเมษานะคะ และก็ เดือนกรกฎาเมษากรกฎานะคะ กันยา แล้วก็ธันวาค่ะ เป็นเดือนเสี่ยงโชคลาภได้ อาจจะมีลาภปากลาภลอยลาภฟุกๆ แล้วแต่ว่าดวงคุณอยู่บนพื้นฐานดวงแต่ละดวงอะค่ะ มันจะได้โชคลาภแบบไหนนะคะ เกณฑ์ของการแต่งงาน เอาคนโสดก่อน คนโสดมีเกณฑ์พบเจอความรักนะคะ จะเป็นช่วงของมีนาเมษานะคะ กรกฎา กันยา แล้วก็ธันวาค่ะ คนโสดพบเจอความรักนะคะ คนโสดพบเจอความรักช่วงธันวานี้คือเจอเนื้อคู่เลยนะคะ จริงๆแล้วน่าจะเป็นช่วง เดือนกรกฎา กันยา กรกฎากันยาธันวา มีเกณฑ์เจอเนื้อคู่แล้วนะคะ ดีใจกับคนโสดบางดวงชะตาของชาวนักษัตรวอกด้วยนะคะ ดวงของการแต่งงานนะคะ คู่รักอยากแต่งงานนะคะ ก็จะเป็นช่วงเมษานะคะ เมษา กรกฎานะคะ กันยา เดี๋ยวนะ ช่วงแต่งงานนะ ช่วงเมษาค่ะ กรกฎา กันยา แล้วก็ธันวาค่ะ ช่วงแต่งงานคู่รักได้มีเกณฑ์แต่งงานเลิกดีนะคะ ส่วนคู่แต่งงานหรือว่าอยากได้ลูกอยากข่าวดีเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ ก็จะเป็นช่วงเมษานะคะ ข่าวดีเรื่องของการตั้งครรภ์ กรกฎา กันยา แล้วก็ธันวาค่ะ เกณฑ์การตั้งครรภ์นะคะ ทีนี้เราจะมาเรื่องของการทำบุญหนุนดวงชะตาของคนนักษัตรวอกนะคะทำบุญยกย้ายเข้าสู่ปี 2566 อย่างเปี้ยง แล้วก็ดังปังนะคะ ก็คือถ้ามีโอกาสให้ไหว้ช้างสามเสียน หรือไหว้องค์พระพิฆเนศหรือได้ทำบุญทำนุบำรุงในเรื่องของการซ่อมแซมโบสถ์วิหารเนี่ยจะดีมากๆเลย ในการทำบุญของคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดี แต่ว่าการทำบุญทุกอย่างดีหมดให้เน้นหนัก 3 เรื่องนี้ หรือการทำบุญกับโรงพยาบาลก็ช่วยแก้เคล็ดในช่วงของเดือนกุมภาได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็ถือว่าการทำบุญอ่ะก็ขอพรตั้งแต่ต้นปี แล้วก็หมั่นทำบุญสวดมนต์นะคะทำบุญไม่ต้องเจาะจงที่วัดนะคะทำบุญกับสัตว์ทำบุญกับมูลนิธิทำบุญกับ สถาบันใดๆก็ตามที่เขาเป็นสาธารณประโยชน์ต่อสาธารณชนทั่วไปของเมืองไทยอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ คุณทำได้เลยไม่ต้องโฟกัสที่วัดอย่างเดียวนะคะ ก็อันนี้เป็นแนวทางหนึ่งที่บอกได้เลยว่า กระจายในเรื่องของบุญกุศลให้ทั่ว อะไรที่ไม่เคยทำให้ทำในปีนี้ เช่นคุณไม่เคยทำกับมูลนิธิคนตาบอดก็ทำซะในปีนี้นะคะ ยกตัวอย่างเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวนักษัตรวอกแชร์เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูปรารถนาให้ผู้แชร์ ได้พบความสุขประหนึ่งได้ ขอพรแล้วก็สำเร็จเพราะคุณเป็นผู้ให้ มือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับ คนที่เขาอยู่นักษัตรวอกเขาจะได้วางแผนชีวิตนะคะ เราชี้นำทางดีๆค่ะ ถือว่าเป็นการให้สารของความรู้ ให้สารดวงชะตาด้านความรู้ ไม่ได้มีพิษมีภัยค่ะ ให้เขาได้วางแผนชีวิตเนาะคนที่เป็นผู้ให้จะได้รับกลับมาทุกทิศทุกทางอยู่แล้ว อาจารย์ปรารถนาให้ผู้แชร์ได้พบความสุขจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนก็ปรารถนาให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า 2566 มีความสุขทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย